เราจะพาไปชมศูนย์การเรียนรู้โครงการหามาดีกรมหาราลที่3ไปไปดูกันสวัสดีครับผมรอตีสมศักดิ์คันธีพัฒนีเป็นผู้ดูแลศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยร้อย13นะครับเมืองเราการดำเนินการจะแบ่งออกเป็น4โซนนะครับจะบอกเป็น4โซนโซนทางด้านใายมือนะครับทางด้าน้ายมือ จะเป็นการปลูกขัาสาชนทัวนะครับบนทางขวามือนะครับจะเป็น้นของไม้เลื้อยนะครับซึ่งเะปปูรัวัวฝักยาวผีเม่องขุลิมพรนะครับกลองนี้นะครับเป็นแปลงของทัวพูนะครับได้เจอเมส็ดตเกิดตัวนะครับใกล้จะเริ่มนะครับใกล้จะเริ่มอ่อัตราการเกิดนะครับอยู่ที่ประมาณสิบห้าวันนะครับจะงอเป็นเมล็ดขึ้นมานะครับระยะการเก็บเกี่ยวนะครับ และการเก็บเกวสี่สิบห้าวันเราจะเก็บตัดได้นะครับระยะระยะของการเก็บจะใช้อยู่ชื่อห <1 S 2> นึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนแล้วตอนนี้นนกว่าจะโตขนาดนี้ปลูกเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ก็ได้ประมาณหนึ่งเดือนครับหนึ่งเดือนโอ้แ <1 S 1> สดงว,ว่านี่ใกล้เก็บแล้วใช่ไหมครับใกล้แล้วครับเดือนหน้าก็จะเริ่มทำการเก็บแล้วโอ้ย่งยันออกด็ดนะครับอดเด็ดทั้งนั้นฝ่ามือผมที่เห็นนี่ครับเป็นแปลงนะครับเพื่อตัดตัว นะบบน,น,น,นะครับใส่ังตัวการเทปวกนะครับตอนนี้เราลงฝึกากขาไว้นะครับอายุเลยอายุตั้งแต่ตั้านะครับถึงการเก็บยวจะใช้เวลาอยู่ประมาณ45บวันนะครับ45บวันครับในศูนย์ของเรานะครับชนิดต่างๆเราจะจำหน่ายชื่อหน้าศูนย์กันนะรู้นะครับ าของเรานี่คือผักที่ปลอดภัยนะครับซึ่งจะไม่ใช่แบบที่นี้เลยนะใชยมุนวัวมุนไคลนะจะเกียบเรียบนะมาคลุกคล้าผสมกันเพื่อให้ดินนะครับมีคุณภาพนะครับในการเหมาะสมในการปลูกครับถนงอย่างนั้นเครื่องที่เราปลูกกล้วยน้ำว้าไว้นะครับการปลูกกล้วยน้ำว้านะครับ เราจะปลูกในห้องนะครับในห้องที่กล้วยขนาดนั้นมันแพงนะครับเมื่อมันโตออกฟีนี่มันจะชนขวดพอดีนะครับซึ่งมันจะกล้วยที่มีราคาดีนะครับทดลองปลูกเขาพดดูนะครับ,ะรบ,นะรบจะได้ผลไหมก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะครับเพราะว่าดินของเรามันแน่นนะครับก็มีการปรับพุงดนินอยู่ัการอบสองรอบอันนี้ในขั้นทดลองนะครับตอนนี้กําลังจะออกปัก สำหรับเมล็ดพันธุ์นี่ได้ได้มาจากไหน,าารนครับเมล็ดพันธุ์ัได้มาจากการส่งเสริมให้กับหน่วยนะครับตัวโครงการคุนจักรพันธุ์นะศูนจักรพันธุ์สิรินะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับคือพวกผมก็ได้เข้าการอบรมทางศูนย์ก็ได้แจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ให้มามาปลูกนะครับแจกจ่กายกำลังพลที่เข้ารับการอบรมและชุมชนรอบค่ายและอีกส่วนหนึ่งก็ จะนำส่งคืนให้กับกองทัพเพื่อดำเนินการแจกจ่ายให้กับหน่วยต่อไป